สวัสดีครับ ขออนุญาต ในส่วนของบันไดยาวอัดหลาดนะคะ 3 เมตร ปูด้วยกระเบื้องลายไม้เข้ม Come on <laughs> มีบ่ายพร้อมยาวอัดหลาดเป็นทรงโตแอล โซฟางานลายฝ้าหน่อยปึ๊บ ประตูไปที่นี่ เปิดอ้าพร้อมมุ้งลวดนะคะ 3 เมตรเลยพี่น้องแอร์เย็นสวยสวยบ้านหลังนี้ไม่ร้อนแน่นอน โอ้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 เขามองนี่เขามองนี่อย่ากวดเขามองนี่ สามารถเปิดปิดได้หมดเลยบ้านหลังนี้ไม่ร้อนนะคะลูกค้าค่ะไม่ร้อนแน่นอนเพราะมี แท่นๆมีแอร์เปิดแอร์เย็นสวยสวยพร้อมปูกระเบื้องมีห้องน้ำด้วย ขนาดไซส์อยู่ที่ ข้างล่างนะคะ6คูณ9ด้านบนไม่ขึ้นไปแล้วค่ะ อยู่ที่6คูณ6มาพร้อมห้องน้ำโอ้ยเย็นแห้งแอร์ คุมอุณหภูมิค่ะหลังนี้มีฉนวนกันความร้อนส่วนราคาสอบถามกันเข้ามานะคะ ห้องน้ำประกาศใส่ดอกทำส้มซื้อๆปึ๊บ กว้างค่ะค่อนข้างกว้าง ไป ล้างจาน ไว้นะคะ ไปดูห้องทีนี้ ห้องนี้จะเป็น ก็3คูณ3เมตร3คูณ4นะคะ4กว่ามีกระจกรอบบ้านหลังนี้ออกเบจเทาควันบุหรี่
ตอนนี้ย้ายถังตัวนี้เสร็จ ก็อย่าเพิ่งต่ออะไรเข้าให้เขาดูก่อน เนี่ย ว่าเขา ประตูนะประตูเสร็จแล้วเดี๋ยวช่วยเขาเก็บสีพวกของก่อนข้างล่างกันเลย สามพันใช่ไหม
กระเบื้องลายนี้ โอเคเลยค่ะ ลายสวยมาก สวยมากค่ะ ตาลูกค้านี่ ไอ้นี่ดีมากเลยนะเขาเรียกอะไรนะ ไลฟ์สไตล์เขาอะนะ เป๊ะเวอร์มากเลยค่ะกระเบื้องแต่ละชั้นไม่เหมือนกันนะคะ เขาแยกโซนแยกห้องกัน
ห้องใหญ่มาก
ใช่กว้างเลยเนาะ6 เมตรเองนะเนี่ยเฉพาะชั้น2นะคะ
โล่งด้วย
6 คูณ 6ค่ะ
ข้างบนเป็นโปร่งด้วย
ใช่สูงเนาะไม่ร้อนเลยเนาะลมมันโกกทุกที่1 2 3 4 4หน้าต่าง1ประตูมาพร้อมมุ้งลวดค่ะกระจกหนา6 มิล มีประตูให้ประตูปิด ปึ๊บปึ๊บโอเค จบค่ะมีประตูปิดให้ อย่างนี้ เสร็จสับ อยู่ชั้น2จ่ายจบคุมงบอยู่นะคะถ้าความต้องการลูกค้าไม่เพิ่ม TZEvent รับผลิตบ้านน็อคดาวน์ค่ะ ส่งทั่วไทยนะคะ